ให้กูเจอจีสติงกูในห้องนอนมึงนะมึงขโมยกูไป
ขี้เกลือขึ้นกูไม่เอาหรอก
อืมน่าเกลียดป๋า
เดี๋ยวกูตีตาแตก
ทำไม
ของกู
เจ้าของมึงได้ไงของมันขโมยตูดกูอยู่
ไม่น่ากินเบียร์กับกูอยู่
จะนั่งกินไม่รู้แต่กูชอบ
เธอ
ตบ
ทำไม
กูว่าแล้ว มึงจ้องจะมองกูใช่ไหม
ไม่รู้ก็เห็นไปนั่งกินด้วยกัน นี่ตัวเองลำให้สวยๆนะ เดี๋ยวคืนนี้จัดให้สอง
อ๋อสองแก้ว
สองดอกสิจุ๊ก
เอ้ยสองแก้วไปนะตัวเอง เดี๋ยวเราดูลำนะ
เออ
บ๊ายบายไปแล้วนะคะ
พี่จะไปก่อนนะ
กูงง ตอนนี้กูงงอยู่ กู
งงอะไรอ่ะ
กูตันกับมึงสองคนมาก
นี่จะไปมองมันเลย หน้ามันแก่ ไปดีกว่าเลย
โถยดอกจะตบปาก มึงจะเล่นเรื่องใหญ่นะบอกให้นะ กูนี่น้องเจ๊ดอกดินนะ ไปนะ ไปตัวปักรีบไปนะ
ไปสีลมซอยสองก็ดีกว่า
อีบ้า พากูเคิร์ฟไปด้วย มึงรอตับนี่เลย เออ เออว่าจะไม่เล่นอยู่แล้ว มึงจะตลกอะไรกันนักหนาวะ
พี่เบคะหม่อมฉันขอเด.